เมื่อเด็กหนุ่มกับหมาตัวหนึ่งหลงทางอยู่ในป่าทำให้ต้องเผชิญกับอันตรายและความท้าทายร่วมกัน และนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งแนบแน่น จนกลายเป็นเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ไปโดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Far From Home The Adventure of Yellow Dog ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในบริติชโคลัมเบีย แองกัส เด็กหนุ่มวัย สิบสาม ปี กำลังวิ่งไล่ล่ากระต่ายอยู่ในป่ากับไซรัส น้องชาย และเดวิด เพื่อนสนิท เมื่อแองกัสไล่กระต่ายมาทัน ก็เล็งหนังสติ๊กใส่ แต่ก็เปลี่ยนใจยิงมันไม่ลง จึงไล่ให้ไปที่อื่นแทน เมื่อไซรัสกับเดวิดวิ่งตามมาสมทบ แองกัสก็บอกว่ากระต่ายหนีไปแล้ว จากนั้นก็ชวนทุกคนกลับ และจะพากันมาล่าใหม่คราวหน้า ขณะที่กำลังจะเดินกลับ ก็มีหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์สีเหลืองตัวหนึ่ง ยืนแอบมองแองกัสอยู่ ระหว่างทาง พวกเขาก็เจอกับซาร่า หญิงสาวรุ่นเดียวกับแองกัส ปั่นจักรยานมาแวะทักทาย และทุกคนก็พากันไปที่โรงต่อเรือของแองกัส เพื่อดูผลงานการต่อเรือเล็กของเขาที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งแองกัสคาดหวังว่าอาทิตย์หน้าจะเอาเรือนี้เดินทางไปกับพ่อที่ท่าเรือวินเซอร์ ประมาณ ห้า วัน เพราะพ่อต้องไปส่งของที่นั่น และตรงกับช่วงวันหยุดเรียนของเขาพอดี ขณะนั้นหมาตัวเดิมก็แอบตามมาดูแองกัสอยู่ไม่ห่างวันต่อมา แองกัสก็หัดขับรถบรรทุกฟืนมาเต็มคัน โดยมีจอห์นผู้เป็นพ่อคอยสอนอยู่ข้างๆ ดูเหมือนการขับรถของแองกัสยังไม่เจ๋งพอ เพราะเมื่อถึงที่หมาย เขาก็จอดจนเบียดชนเข้ากับกองฟืนที่เพิ่งเรียงเสร็จเมื่อวาน จนล้มกระจาย และนั่นก็ทำให้เขาต้องทำงานนี้ซ้ำอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่แองกัสกำลังตั้งหน้าตั้งตาเรียงฟืนอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเห่า จึงหันไปดูที่มาของเสียง มันคือหมาตัวเดิมที่แอบตามเขามา เมื่อแองกัสเห็นจึงเรียกให้มาหามันก็เดินมาหาแองกัสอย่างว่าง่าย แองกัสจึงได้ขออนุญาตจอห์นกับแคทเธอรีนผู้เป็นแม่ เลี้ยงมันทันที แต่พ่อกับแม่คิดว่ามันน่าจะมีเจ้าของ จึงจะแจ้งสถานสงเคราะห์สัตว์เผื่อมีคนแจ้งหมาหายไว้สักหนึ่งวันก่อน หากมันไม่มีเจ้าของก็ให้แองกัสเลี้ยงได้ และแม่ก็บอกว่ามันต้องอยู่นอกบ้านเท่านั้น แต่พอตกกลางคืน แองกัสก็แอบเอามันเข้าไปนอนด้วยซะงั้น และแองกัสก็ตั้งชื่อให้มันว่าเยลโล่ วันต่อมาเยลโล่ก็สร้างวีรกรรมเล่นกับพวกแองกัสแล้วไล่งับลูกเบสบอลจนราวตากผ้าพังและผ้าฉีกขาด และเมื่อแองกัสไปส่งหนังสือพิมพ์ ซึ่งเป็นงานเสริมที่เขาทำอยู่ ก็มีหมาดุของบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกล่ามไว้แต่ก็กระโจนจะเล่นงานแองกัส แองกัสใช้ไหวพริบเอาตัวรอดมาได้ ขณะที่เจ้าเยลโล่ที่เห็น ก็พุ่งไปหาเพื่อจะปกป้องแองกัส จนลากเอาไซรัสที่จูงสายมันไว้เปื้อนโคลนมอมแมมไม่เป็นท่า แถมต่อมาเยลโล่ยังไล่ฆ่าไก่ตายไปอีกสองตัว งานนี้จึงทำให้พ่อกับแม่บอกแองกัสว่าอาจจะเลี้ยงเยลโล่ต่อไม่ได้ เพราะความเสียหายที่เยลโล่ทำทั้งไก่ โคมไฟ เสาเรือ สีทาเรือ รวมแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญ ซึ่งหมาไม่สามารถจ่ายแทนแองกัสได้ แองกัสครุ่นคิดขอเก็บเยลโล่ไว้ แล้วเขาจะซื้อทุกอย่างคืนให้เอง ความมุ่งมั่นอย่างจริงจังของแองกัสทำให้พ่อกับแม่ยอมตามนั้น และทั้งสองก็ย้ำกับแองกัสว่าเยลโล่คือหมาของเขา และเขาต้องรับผิดชอบในตัวมัน จากนั้นแองกัสก็ไปจัดการเรื่องใบอนุญาต ป้ายชื่อ ปลอกคอ และอาหารให้กับเยลโล่ ในถุงอาหารหมามีนกหวีดแถมมาด้วย เมื่อแองกัสเป่าดู เจ้าเยลโล่ก็เห่าตอบ ดูท่าทางมันจะชอบเสียงนกหวีดนี่ไม่ใช่น้อย ต่อมาพ่อก็สอนให้แองกัสกับน้องและเพื่อน ฝึกทดสอบกางเต็นท์นอนในป่าใกล้ๆบ้าน เพื่อหาประสบการณ์เอาตัวรอด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แองกัสชอบมากๆ เขาได้เรียนรู้วิธีการก่อไฟสร้างปล่องหิน การกินแมลงเพื่อความอยู่รอด ซึ่งพ่อจะปล่อยให้พวกเขานอนในป่าหนึ่งคืน ในขณะที่ในบ้านตอนนี้ แคทเธอรีนก็หยอกเล่นเยลโล่ว่ามันคงจะนั่งลงไม่เป็น แต่มันก็นั่งให้เธอดู เธอจึงลองบอกให้มันหมอบลง ตามด้วยสั่งให้เดิน เยลโล่ก็ทำตามอย่างว่าง่าย ทำให้แคทเธอรีนรู้สึกทึ่งเอามากๆ จึงตบรางวัลด้วยของอร่อยๆให้มันกินในเวลาต่อมาเมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์พ่อกับแองกัสและเยลโล่ก็พร้อมจะออกเดินทาง ระหว่างนั้นซาร่าได้เอาขนมคุกกี้ที่เธอทำเองกับมือมาให้แองกัสถึงหน้าตาขนมจะดูแปลกๆแถมไม่นิดๆแต่ก็ทำด้วยใจที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเมื่อพ่อแองกัสและเยลโล่อยู่ในเรือใหญ่ก็ขับมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือวินเซอร์บรรยากาศบนเรือและรอบทิศทางยังคงเป็นไปตามปกติแต่เวลาต่อมาคลื่นก็เริ่มซัดแรงจนเรือนั้นโคลงเคลงมากขึ้นพ่อจึงวิทยุติดต่อยามชายฝั่งเพื่อต้องการรู้การพยากรณ์อากาศในสองชั่วโมงข้างหน้าและตอนกลางคืนด้วยแต่ก็ไร้การตอบรับซึ่งน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่แย่มากๆในตอนนี้จึงทำให้การสื่อสารเกิดติดขัดเอาดื้อๆพ่อยังคงพยายามติดต่ออยู่หลายครั้งแต่ยังคงเหมือนเดิมจึงตัดสินใจจะเข้าชายฝั่งหาที่ปลอดภัยก่อนแองกัสบอกพ่อว่าจะไปดูเรือเล็กที่ท้ายเรือพ่อกำชับให้เขาใส่ชูชีพไว้ด้วยแต่แล้วจู่ๆก็มีคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาที่เรือจนพลิกคว่ำไปในทันทีต่อมาทีมกู้ภัยทางอากาศได้ลงพื้นที่เข้าให้ความช่วยเหลือและพาจอนออกมาจากเรือส่งตัวไปโรงพยาบาลขณะที่ยังหาตัวแองกัสกับเยลโล่ไม่เจอเวลาต่อมาแคทเธอรีนก็ได้รับแจ้งข่าวเธอรีบไปหาจอนที่โรงพยาบาลและทั้งสองยังคงมีความหวังว่าทีมกู้ภัยจะต้องหาแองกัสเจอในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนแต่ทว่าเจ้าหน้าที่ที่ออกค้นหาก็ยังไม่เจอแองกัสอย่างที่คาดหวังไว้ทางฝั่งแองกัสกับเยลโล่ที่ลอยอยู่ในเรือเล็กก็ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งแองกัสมั่นใจว่าเดี๋ยวทุกคนก็หาเขาเจอจึงสำรวจดูของจำเป็นที่พกติดตัวมาเพื่อจะเอามาใช้ประโยชน์ในช่วงที่รอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นไม้ขีดไฟเบ็ดและตะขอคุกกี้ของซาร่าซึ่งแองกัสบอกว่าจะเก็บไว้กินตอนหิวจริงๆเท่านั้นจากนั้นแองกัสก็ไปตกปลาเมื่อได้ปลามาก็เอามาเผากินกับเยลโล่รอดไปอีกหนึ่งมื้อวันต่อมาแองกัสกับเยลโล่ก็ช่วยกันขุดหาหอยมาทำอาหารอีกแล้วเล่นตีเบสบอลกันจากวัสดุที่หาได้ง่ายๆอย่างสนุกสนานค่าเวลาที่รอความช่วยเหลือเมื่อเหนื่อยก็พากันนอนหลับไป ในขณะที่จอห์นกับแคทเธอรีนและไซรัสยังคงปักหลักอยู่ที่โรงแรม ตามติดการค้นหาของเจ้าหน้าที่ที่ยังคงวางแผนค้นหาแองกัสอย่างต่อเนื่อง ตัดมาที่แองกัสตอนนี้เป็นเวลา ห้า วันแล้วที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ เขาจำเป็นต้องหาฟืนมาเพิ่ม จึงตัดสินใจทุบเรือเพื่อเอาไม้มาทำฟืน ซึ่งเวลาต่อมาแองกัสก็ได้ยินเสียงเครื่องบิน เขาจึงรีบมาจุดไฟสุมไฟ หวังให้นักบินมองเห็น แต่ทว่าเครื่องบินก็บินผ่านไปซะก่อน จึงทำให้เขาสูญเสียฟืนไปโดยไม่จำเป็นซะงั้น จนเวลาล่วงเลยไปถึง เก้า วัน และแองกัสก็จับปลาไม่ได้มาหลายวันแล้วด้วย เขาคิดว่าถ้ายังอยู่ที่นี่อาจจะหิวตายได้ จึงตัดสินใจจะเดินไปที่ประภาคาร ซึ่งอยู่ห่างออกไป สิบห้าถึงยี่สิบ ไมล์ แต่เมื่อเดินไปตามช่องหิน ก็พบว่ามีคลื่นซัดแรงเข้ามา จนเดินต่อไปไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไปใช้ทางอื่นแทน ขณะนั้นมีเครื่องบินขับผ่านมาอีก แองกัสพยายามส่งเสียงเรียก แต่มันก็ไกลเกินกว่าคนบนเครื่องจะได้ยินหรือเห็นเขา ถึงตอนนี้แองกัสก็เริ่มถอดใจ และร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ส่วนเยลโล่ได้แต่นั่งมองส่งสายตาแสดงความเป็นห่วง เมื่อแองกัสมองดูมัน ก็เกิดแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง คืนนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนัก มีหมาป่าสองตัวซุ่มจะเล่นงานแองกัสกับเยลโล่อยู่ เยลโล่ได้แสดงความกล้าหาญพุ่งเข้าต่อสู้กับหมาป่าตัวหนึ่ง ขณะที่หมาป่าอีกตัวก็จะเล่นงานแองกัส แต่เยลโล่ที่จัดการหมาป่าไปได้แล้วหนึ่งตัว ก็รีบกลับมาช่วยแองกัสจากอีกตัวได้สำเร็จ มันกล้าหาญและสามารถปกป้องแองกัสได้เป็นอย่างดี ทำให้แองกัสรู้สึกอบอุ่นใจที่มีมันอยู่ใกล้ๆ วันต่อมาแองกัสก็วางกับดักหนู และได้หนูมาหนึ่งตัวมาย่างกินประทังหิวกับเยลโล่ ในตอนนี้ทีมค้นหาได้พบกับเสื้อชูชีพที่อยู่ห่างจากซากเรือ ซึ่งจอห์นกับแคทเธอรีนยืนยันว่าเป็นชูชีพของแองกัสแน่นอน และมั่นใจว่าลูกของพวกเขาอยู่บนฝั่งแล้วตัดมาในป่า ตอนนี้แองกัสยังคงเดินมาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ทิศทางและคิดว่าตัวเองน่าจะหลงทางเข้าแล้ว จึงบอกให้เยลโล่นำทาง เพราะเชื่อว่าจมูกของมันดมกลิ่นได้ดีกว่า ซึ่งเยลโล่ก็เห่าตอบรับ แล้วเดินนำทางไปอย่างว่าง่าย ต่อมาจอห์นกับทีมกู้ภัย ก็เจอแคมป์เก่าและร่องรอยที่แองกัสเคยพักอยู่ ในตอนนี้จอห์นยังคงมีความหวัง และรู้สึกภูมิใจและชื่นชมในตัวลูกชายที่ยังต่อสู้เอาชีวิตรอดได้ เขามั่นใจว่าจะตามหาลูกเจออย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ได้ระดมการค้นหาทั่วทั้งพื้นที่บริเวณแคมป์นั่น แต่ก็ยังไร้วี่แววของแองกัส จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็กลับมาพูดคุยหารือกับจอห์นและแคทเธอรีนอีกครั้ง เพราะตอนนี้ผ่านไป สิบห้า วันแล้ว การค้นหาทางอากาศแทบไม่มีผลอะไรเลย แต่แคทเธอรีนยังคงยืนยันให้ค้นหาต่อไป ห้ามหยุดเด็ดขาด เจ้าหน้าที่จึงพาจอห์นกับแคทเธอรีนนั่งเครื่องบินไปพร้อมกับทีมสำรวจให้เห็นกับตาตัวเอง และทั้งสองก็ได้เห็นว่าในป่ารกทึบที่เครื่องบินบินสำรวจนั้น ไม่สามารถมองเห็นอะไรด้านล่างได้เลย นอกจากต้นไม้สีเขียวที่ปกคลุมเต็มผืนป่า ตัดมาที่แองกัสตอนนี้ก็หาแมลงมากินเพื่อเอาชีวิตรอด ถึงแม้หน้าตาของอาหารที่ใช้วัตถุดิบจากแมลงจะดูพิลึกไม่น่ากินเลยแม้แต่น้อย แต่เพื่อการยังชีพ แองกัสก็ต้องกินและกินเป็นตัวอย่างให้เยลโล่ดู จนมันยอมกินตาม ต่อมาแองกัสก็เดินพลาดไหลตกเขา จนแขนซ้น เขาต้องใช้ไม้มาสานใส่เฝือกไว้ ในตอนนี้การใช้ชีวิตในป่าด้วยแขนข้างเดียว จึงยิ่งลำบากเข้าไปอีกไม่นานนักแองกัสก็เดินมาถึงแม่น้ำ เขามองเห็นแสงสะท้อนคล้ายกระจกมาจากอีกฟาก ซึ่งแองกัสคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหรือตึกอะไรสักอย่าง เลยคิดจะไปที่นั่น เขาจึงเอาไม้มาผูกทำเป็นแพเล็กๆ ผูกเชือกเกาะไว้ แล้วให้เยลโล่คาบเชือกว่ายน้ำ ดึงตัวเขาข้ามไปอีกฟาก และเยลโล่ก็ได้พยายามว่ายน้ำไปอย่างสุดกำลัง จนในที่สุดมันก็ทำสำเร็จ พาแองกัสมาถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย แองกัสรีบถอดเสื้อผ้าผึ่งให้แห้ง ขณะนั้นเยลโล่ก็มองเห็นแมวป่ากำลังกินเหยื่ออยู่ มันไม่รอช้าพุ่งเข้าหาหวังจะแย่งเอาเหยื่อมา แต่ทว่าแมวป่าตัวโตและดุร้ายมาก มันหวงเหยื่อและตะปบสู้เยลโล่ จนแองกัสต้องรีบเข้าไปดึงตัวเยลโล่เอาไว้ ทั้งสองจึงชวดเหยื่อของแมวป่า ทางฝั่งจอห์นและแคทเธอรีนตอนนี้ก็ตัดสินใจออกจากโรงแรมกลับบ้าน เพราะเห็นแล้วว่าการค้นหาทุกทางในตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า และเจ้าหน้าที่ก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้ว ทางด้านแองกัสกับเยลโล่ก็เดินขึ้นมาถึงบ้านบนเขาแล้ว แองกัสคาดหวังว่าน่าจะมีอาหารอยู่บ้าง แต่ก็ผิดหวังที่ไม่มีอะไรเลย เมื่อแองกัสมองดูรอบๆ ก็เห็นมีทางขนส่งไม้ ซึ่งมันน่าจะไปที่ไหนสักแห่ง เขาจึงคิดจะไปที่นั่นอีก จึงรีบมุ่งหน้าไปตามที่คิดทันที ระหว่างทางแองกัสก็รู้สึกหิวจนอ่อนล้าแทบจะหมดแรง แต่ทว่าเยลโล่ก็ไปล่ากระต่ายมาได้ตัวหนึ่ง ทั้งสองจึงได้กินกระต่ายประทังหิว จนกลับมามีแรงกันอีกครั้ง และเดินทางต่อ ในที่สุดก็พบว่ามีทางน้ำไหลกั้นระหว่างช่องเขา ไม่สามารถข้ามไปได้ แต่แองกัสก็มองเห็นต้นไม้ใหญ่ล้มพาด เป็นเหมือนสะพานธรรมชาติเชื่อมต่อระหว่างเขา จึงตัดสินใจจะเดินผ่านสะพานต้นไม้นั่นไป แองกัสพยายามคลานไปอย่างระมัดระวัง และเกือบจะตกลงไปด้านล่าง แต่ก็คว้ากิ่งไม้ไว้ทัน ส่วนเจ้าเยลโล่นั้นกลัวมากจนไม่กล้าเดินตามมา แองกัสจึงต้องใช้เชือกผูกตัวมันไว้ แล้วพามันเดินตามมาใกล้ๆ แต่แล้วเมื่อมาถึงกลางสะพาน ก็พบว่ามีต้นไม้ใหญ่อีกต้น ล้มขวางทางอยู่ไปต่อไม่ได้อีก ถึงตอนนี้ดูเหมือนจะหมดทางไปแล้วจริงๆ ไม่นานนักก็มีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านมา แองกัสรีบตะโกนเรียก แต่มันก็บินผ่านเขาไป เขารู้สึกหมดหวังอีกตามเคย ในที่สุดเครื่องบินก็บินวนกลับมา เจ้าหน้าที่มองเห็นแองกัสแล้ว จากนั้นสำนักงานทีมค้นหาก็ได้รับแจ้ง และนำเครื่องบินออกไปช่วยเหลือแองกัสทันที เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็โรยตัวลงไปเพื่อรับตัวแองกัสก่อน แต่ด้วยแรงลมจากใบพัดทำให้เยลโล่พลัดตกลงไปด้านล่างที่มีน้ำไหลเชี่ยว แองกัสขอร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยเยลโล่ แต่ด้วยสถานการณ์แรงดันลมที่ไม่เอื้ออำนวย เจ้าหน้าที่จึงต้องออกมาจากพื้นที่ก่อน แล้วพาแองกัสไปส่งโรงพยาบาล เมื่อจอห์นกับแคทเธอรีนรู้ข่าว พวกเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากต่อมาเมื่อแองกัสออกจากโรงพยาบาล เขาก็รู้สึกกังวลใจที่เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอตัวเยลโล่จนไม่อยากไปโรงเรียน เวลาผ่านไปถึงสามอาทิตย์แล้ว แต่การค้นหาเยลโล่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ และเจ้าหน้าที่บอกกับจอห์นว่า งบประมาณในการค้นหาถูกใช้ไปในตอนค้นหาแองกัสก่อนหน้านั้นด้วยทำให้ตอนนี้ไม่มีงบเพียงพอที่จะใช้ในการค้นหาต่อไปแล้ว แองกัสได้ยินเข้าก็รู้สึกหดหู่และเศร้าใจมาก เขาออกมาหน้าระเบียงเป่านกหวีด คาดหวังว่าเสียงนกหวีดจะทำให้เยลโล่ได้ยินและกลับมา แต่ก็ไร้วี่แวว แองกัสบอกกับจอห์นว่าที่ผ่านมาเยลโล่คอยปกป้องและช่วยชีวิตเขาไว้หลายครั้ง และโทษตัวเองว่าหากวันนั้นจับมันไว้ หรือดึงปลอกคอมันไว้ ก็คงไม่ตกลงไปแบบนั้นจอห์นได้แต่ปลอบใจลูกไม่ให้คิดมาก ต่อมาพวกเขาก็ได้ติดประกาศตามหาหมาหายตามสถานที่ต่างๆ หวังว่าอาจจะมีใครพบเห็นเยลโล่บ้าง แต่ทุกอย่างยังคงไร้วี่แววเหมือนเดิม วันหนึ่ง แองกัสมาที่หน้าระเบียงและเป่านกหวีด เหมือนทุกๆวันที่ทำมาโดยตลอด เขามองดูรอบๆฟาร์ม แต่ก็เจอแค่ความว่างเปล่า เขาเป่านกหวีดอีกครั้งด้วยความเศร้า แต่ทว่าไม่นานนัก เขาก็ได้ยินเสียงเห่าดังแว่วมา แองกัสเพ่งมองดู แล้วเห็นเยลโล่อยู่กลางทุ่ง เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง และไม่รอช้ารีบวิ่งไปหามันในทันที ขณะที่เยลโล่ก็เดินมาหาด้วยความอ่อนล้า แองกัสกอดมันด้วยความดีใจสุดๆ และเยลโล่เองก็คงรู้สึกไม่ต่างกันไซรัสวิ่งตามมาด้วยความดีใจ ส่วนจอห์นกับแคทเธอรีนก็ยืนมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความดีใจไม่แพ้กัน แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังผจญภัยเอาชีวิตรอด เกี่ยวกับน้องหมาที่สนุกอบอุ่นใจมากๆทีเดียวค่ะ คนที่รักหมาเป็นทาสหมาดูแล้วคงชอบแน่ๆเลยนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ